สำหรับใครที่กำลังหารถครอบครัวขนาดใหญ่หรือว่า C-SUV Mazda CX-5 เป็นรถที่ตอบโจทย์หรือไม่ ถ้าเราพูดถึงตลาดในบ้านเราอะ C-SUV อะอาจจะไม่ได้เยอะมากนัก มันจะเน้นไปทาง B-SUV หรือว่ารถครอบครัวขนาดกลางซะมากกว่า แต่ถ้าเราโฟกัสในเรื่องของรถครอบครัวขนาดใหญ่แล้วอะในบ้านเรานะครับ มันก็จะมี Mazda CX-5 คันนี้ แล้วก็ Honda CR-V หลักๆ เลย อันนี้คือถ้าเราเปรียบเทียบของคู่แข่งในฝั่งประเทศญี่ปุ่นเนาะ แต่แน่นอนว่าตลาดบ้านเราตอนนี้มันจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มก็คือฝั่งประเทศจีน และก็ฝั่งประเทศญี่ปุ่น คือเหตุผลที่ผมแบ่งแบบนี้มันมีที่มาที่ไป เพราะว่า character ของแบรนด์มันแตกต่างกันออกไป อันนี้พูดแบบคร่าวๆก่อนละกันนะ ถ้าเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นอ่ะ คือคุณจะได้ในเรื่องของบริการหลังการขาย ในเรื่องของอะไหล่และในเรื่องของความทนทาน แต่ในขณะเดียวกันในเรื่องของออปชันหรือว่าการออกแบบมันอาจจะรู้สึกว่ายังไม่ครบถึงขนาดนั้น แต่ถ้าเราไปดูจากฝั่งประเทศจีนอ่ะ ในเรื่องของออปชันในเรื่องของการออกแบบ และในเรื่องของราคา มันจะรู้สึกว่ามันครบ แต่แน่นอนในขณะเดียวกัน ในเรื่องของบริการหลังการขาย ในเรื่องของการรออะไหล่หรือว่าค่าประกัน หรือว่าราคาขายต่อด้วยซ้ำไป ก็อาจจะยังรู้สึกว่ายังไม่ครบถึงขนาดนั้น อันนี้คือแบ่งแบบเป็นแบบกว้างๆแล้วกันนะครับใน 2 แบรนด์นี้ นี่คือเหตุผลที่ผมจะโฟกัสในเรื่องของการเปรียบเทียบจากฝั่งแบรนด์ญี่ปุ่นก่อน เพราะว่า Mazda CX-5 มันอยู่ในกลุ่มนั้น แต่ถ้าคุณผู้ชมท่านใดอยากให้ผมเปรียบเทียบแบรนด์ฝั่งประเทศจีนในกลุ่มของ C-SUV ในรถครอบครัวขนาดใหญ่ หรือว่า B-SUV รถครอบครัวขนาดกลางก็คอมเมนต์พูดคุยกันมานะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบ Mazda CX-5 และ Honda CR-V เพราะ2คันนี้มันอยู่ในกลุ่มของ C-SUV เราตั้งคำถามเลยว่าคันไหนดีกว่ากัน แน่นอนเลยก็คือ Honda CR-V ภาพโดยรวมมันจะดีกว่าหมดเลย แต่ถ้าเรามาดูในเรื่องขององค์ประกอบต่างๆ สมมุติถ้าเรามีปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของราคาครับ Mazda CX-5 สำหรับผมอะถือว่าโอเคกว่านะ เพราะถ้าคุณเปรียบเทียบแล้ว Honda CR-V อะคือมันจะมีเป็นตัวเทอร์โบแล้วก็ตัวไฮบริดผมว่าตัวเทอร์โบตัดออกไปได้เลยนะครับ เอาเป็นตัว eHEV หรือว่าตัวไฮบริดของ Honda นะครับ ราคาเริ่มต้นมันจะอยู่ที่ประมาณ1ล้าน6ไปถึง1ล้าน8โดยประมาณ แต่ถ้าเป็น Mazda CX-5 อะราคามันจะอยู่ที่ประมาณ1ล้าน2ถึง1ล้าน6ถ้าเราดูแบบเนี้ยมันจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันก็ไม่ได้ต่างกันถึงขนาดนั้นในแง่ของถ้าเป็น CX-5 1ล้าน6แต่ว่า1ล้าน6อันนั้นน่ะโดยประมาณนะครับ CX-5 นั่นน่ะจะเป็นตัวดีเซล แต่ว่าคันนี้ครับคุณผู้ชมคือจะเป็นตัวเบนซิน ชื่อรุ่นย่อยของเขาคือตัว 2.0 SP คือเป็นตัวท็อปของตัวเบนซิน ซึ่งราคาอยู่ที่ประมาณ1,300,000 บาท ถ้าเปรียบเทียบกับ Honda CR-V ที่อยู่ประมาณ1ล้าน6โดยประมาณ ราคามันแตกต่างกันอยู่ที่ 300,000 บาท อันนี้คือตัวสตาร์ทเลยนะ เพราะว่า Honda CR-V ที่ผมพูดไปอ่ะมันคือตัวเริ่มต้นนะครับ ถ้าเป็นตัวท็อปของ CR-V ราคามันก็จะสูงไปมากกว่านั้นอีกด้วยซ้ำไป ก็คือคุณลองเปรียบเทียบสมมุติถ้าคุณแบบอาจจะไม่ได้ต้องแบบเฮ้ยมันต้องดีที่สุดอะแต่คุณแค่ต้องการ C-SUV ในราคา1.2 ล้าน 1.3 ล้านอันนี้ถือว่าโอเคเลย อันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบแบบกว้างๆนะครับเผื่อท่านใดกำลังสนใจอยู่ในแง่ของราคาเดี๋ยวช่วงท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอีกทีและเปรียบเทียบโดยการเพิ่มรายละเอียดต่างๆเผื่อท่านใดที่กำลังลังเลอยู่ หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่ แต่แน่นอนว่าถ้าท่านใดที่กำลังสนใจตัว Mazda CX-5 รุ่น 2.0 SP นะครับก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลยนะครับถ้าคุณเปรียบเทียบการใช้งานของ Mazda CX-5 อะคือมันจะมี 3 รุ่นย่อยที่เราสามารถเลือกได้ ตัวเริ่มต้น ตัวกลางก็คือตัวนี้เลยครับ ตัว 2.0 SP อันนี้คือจะเป็นเบนซินทั้งคู่ และตัวท็อปสุดคือตัว XDL อันนี้คือจะเป็นดีเซลนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงในเรื่องของการใช้งานหมายถึงในแง่ของมิติตัวถัง พื้นที่ภายในพื้นที่ท้ายรถแล้ว อันนี้คือจะเหมือนกันหมดเลย จุดที่แตกต่างหลักๆ เอาแน่นอน ถ้าเป็นตัวเบนซินกับดีเซลนั้นคือแตกต่างกันในแง่ของเครื่องยนต์แล้วก็พละกำลัง และนอกเหนือจากนั้นก็คือในเรื่องของออปชันแต่ถ้าพูดถึง Mazda CX-5 แล้วอะครับในแง่ของออปชันแล้วอะคือถ้าเป็นตัว 2.0 SP สำหรับผมอะถ้าคุณเน้นในเรื่องของระบบที่มันใช้งานได้จริง ๆ และรู้สึกว่าคุ้มค่า ผมว่าตัว SP อันเนี้ยถือว่ามันตอบโจทย์เลยนะ เพราะถ้าเป็นตัวเริ่มต้นอ่ะบางออปชันมันจะตัดออกไป แต่ว่าราคามันไม่ได้ห่างกันถึงขนาดนั้น แต่จุดเด่นของ Mazda CX-5 อ่ะคือมันเป็นรถที่มีพื้นที่แถวที่ 2 ตัวเริ่มต้นที่กว้างมากกว่าหรือว่าใช้งานได้ประมาณหนึ่ง เพราะว่าถ้าคุณพูดถึง Mazda แล้วว่าจุดที่คนจะพูดถึงเลยก็คือพื้นที่แถวที่ 2 มันอาจจะไม่ได้กว้างมากนัก มันจะบีบมันไม่รู้สึกว่ามันสบาย มันจะไปทางแบบสปอร์ตหน่อย แต่สมมติถ้าท่านใดที่ต้องการพื้นที่แถวที่2อ่ะที่ตอบโจทย์ในการใช้งานอ่ะ Mazda CX-5 อ่ะมันจะเป็นตัวเริ่มต้นที่จะตอบโจทย์ หลังจากนั้นก็คือจะเป็น Mazda CX-8 มันจะมีรถที่ไซส์เล็กกว่านี้ของ Mazda ที่เป็น Mazda CX-30 อันนั้นอ่ะพื้นที่แถวที่2อ่ะมันก็พอใช้งานได้ แต่ถ้าพูดถึงแบบความสะดวกสบายต้องเป็น CX-5 ที่เป็นตัวเริ่มต้นถึงจะตอบโจทย์ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดตรงนี้ให้ดูนะครับ องศาการเปิดประตูของ Mazda CX-5 ว่าด้านข้างเขาเป็นอย่างไร เนี่ยครับ ถ้าคุณดูจากตรงแผงประตูด้านข้างเนี่ยครับ องศาของแถวที่2นะครับ มันจะรู้สึกว่ามันไปเกือบนะครับ 90 องศาเลยนะครับ เนี่ยคือมันจะบ่งบอกในเรื่องของความกว้าง หรือว่าพื้นที่ที่เราสามารถใช้ได้นะครับ แน่นอนไซส์ของ Mazda CX-5 อ่ะมันอาจจะไม่ได้สูงมากนัก แต่ความยาวหรือว่าความกว้างอ่ะมันค่อนข้างโอเคอยู่ เดี๋ยวผมจะลองนั่งให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้คุณผู้ชมลองเข้ามาดูได้เลยนะ เนี่ยครับ อันนี้คือผมอ่ะเซตแบบการใช้งานเพื่อสำหรับแถวหน้านะครับ ที่อยู่ด้านหน้าผมเนี่ยมีพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างมากๆแล้วนะ อันเนี้ยถ้าคุณสังเกตเนี่ยพื้นที่มันยังถือว่าโอเคเลย แต่ถ้าผมปรับระดับนะครับ อันนี้ลองดูนะ ให้แบบแถวด้านหน้า มันไม่ต้องหรือว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องกว้างถึงขนาดนั้นอ่ะเนี่ยครับ อันนี้คือแบบเหมือนใช้งานจริงไปเลยนะครับ ถ้าดูพื้นที่ตรงนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ ยืดได้สบาย แล้วก็ head space ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ประมาณหนึ่ง คือ character ของ Mazda ครับ มันจะเป็นสไตล์แบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับ มันอาจจะไม่ได้โปร่งโล่งถึงขนาดนั้น แต่อย่างที่บอก Mazda CX-5 สำหรับผม ถ้าคุณพูดถึงพื้นที่ หรือว่าถ้าคุณต้องการแถวที่ 2 ที่โอเค และฉันหลงรักในแบรนด์ของ Mazda หรือว่าความเป็น Mazda Mazda CX-5 เป็นรถที่ตอบโจทย์เลยนะ และลองคำนึงถึงในเรื่องของราคาด้วยครับ ส่วนพื้นที่ท้ายรถนะครับ ถ้าเราดูแล้วอ่ะมันก็ค่อนข้างกว้างอยู่พอสมควรนะ มันสามารถเก็บของได้เยอะอยู่พอสมควร อย่างเช่น สมมติถ้าเรามีกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ สมมติใช้สำหรับเดินทางต่างประเทศ เราสามารถวางได้แบบสบายๆเลยจะวางซ้อนก็ได้นะครับ หรือว่าจะวางแบบข้างๆแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าเป็นข้างแบบนี้แต่ใบเราใหญ่เกินไป มันจะไม่สามารถวางได้นะครับ คือมันจะแบบตรงเนี้ยความกว้างมันอาจจะไม่ได้กว้างถึงขนาดนั้นนะฮะตรงนี้ก็มีนี่ม่านบังให้ด้วยนะครับ หรือว่าในขณะเดียวกันถ้าเราไม่ได้ใช้พื้นที่แถวที่ 2 เราอยากจะเก็บของเพิ่มเติม เราสามารถพับเบาะแถวที่ 2 ได้ด้วยนะครับ มันก็จะมีพื้นที่ให้เพิ่มเติม แต่ถ้าเราเปิดตรงนี้มานะครับ เราไม่สามารถเก็บของเพิ่มเติมได้นะ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่สำหรับยางอะไหล่นั่นเอง ล้ออัลลอยของ Mazda CX-5 ในรุ่นนี้จะเป็นขนาด 19 นิ้ว และยางจะเป็นขนาด 225/55 แบรนด์จะเป็นของ Toyo นะครับ แต่ถ้าเป็นยางอะไหล่นะครับ จะเป็นแบรนด์ของ Bridgestone นั่นเอง ส่วนออปชันของตัว CX-5 รุ่น 2.0 SP อ่ะอย่างที่บอกไว้ว่ามันค่อนข้างครบในแง่ของการใช้งาน ส่วนตัวแล้วผมก็ชอบนะ ก็อย่างเช่นนะครับ กล้อง 360 องศาก็มีให้นะครับ ระบบ Blind Spot ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนออกนอกเลนก็มีให้นะครับ อันนี้คือเป็นฟังก์ชันหลักๆนะครับ Mazda Radar Cruise Control ก็มีให้ ลำโพงเป็น Bose มี Sunroof ให้ด้วย คันนี้มีระบบ Apple CarPlay ที่สามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายได้ แน่นอนก็สามารถเสียบสายได้เหมือนกัน Android Auto ก็มีให้ แต่ว่าอันนี้ต้องใช้สาย ระบบต่างๆเนี่ยคือมีให้หมดเลยในตัว 2.0 SP คันนี้ การออกแบบโดยรวมอ่ะคือมันจะเป็นโทนสีดำหมดเลยนะครับ แต่ว่าตรงคอนโซลหรือว่าตรงแดชบอร์ดนะครับ คือมันจะเป็นลายไม้แบบสีเทา หรือว่าน้ำตาลแบบเข้มๆหน่อยนะครับ มันจะค่อนข้างกลมกลืนกับสีภายในโดยรวม แต่ว่ามันจะทำให้ดูมี character หรือว่ามีมิติเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง มันจะดูแบบไม่เรียบถึงขนาดนั้นที่ผมพูดถึงก็คือตรงนี้เลยแถบตรงนี้นะครับมันจะลากยาวทั้งคอนโซลด้านหน้าหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีแถบโครเมียมอยู่ข้างใต้นี้ แล้วก็ตรงกรอบแอร์ด้วยนะครับ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยต่างๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นช่องตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแท่น wireless charger ด้วยนะ หรือว่าถ้าเราไม่ใช้นะครับ เราก็ไม่ต้องเปิดการใช้งานของมัน เราก็สามารถวางของจิปาถะได้กระเป๋าตังค์โทรศัพท์ กระดาษทิชชู่เป็นต้นนะครับ และตรงนี้ก็เป็นพื้นที่เก็บของเพิ่มเติมนะครับ ช่องเก็บของก็ค่อนข้างลึก แล้วก็อย่างที่เห็นมันมี tray มาให้ด้วยนะครับ สมมติเราแบบอาจจะอยากจะวางของจุกจิกเหรียญหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถแบ่งแยกได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็น standard อยู่แล้วรถส่วนใหญ่ก็จะมีให้นะครับในเรื่องของช่องเก็บของตรงนี้หรือว่า tray นั่นเองนะครับ ส่วนแผงประตูด้านข้างเราก็สามารถวางพวกขวดน้ำต่างๆ ได้ด้วยนะครับ พื้นที่ค่อนข้างกว้างครับ นอกจากพวกขวดน้ำก็วางของจิปาถะได้เหมือนกัน แต่จะมีข้อสังเกตอยู่ 2 อย่าง อย่างแรกเลยคือช่อง USB อ่ะมันจะเป็น Type A หมดเลย ถ้าเราเป็นแบบ Type C เราต้องซื้ออะแดปเตอร์มาใช้นะครับ แล้วก็หน้าจอตรงนี้ถ้าเราดูขนาดของ Mazda CX-5 แล้วอ่ะคือรถอย่างที่บอกมันจะค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกัน หน้าจอเนี้ยคือมันเป็นไซส์แบบ standard ของ Mazda ซึ่งถ้าเราหน้าจอเนี้ยมาใส่แบบรถ B-SUV หรือว่ารถที่แบบอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนักอ่ะมันจะรู้สึกว่ามันโอเค แต่ถ้าเป็นแบบ CX-5 คันนี้ที่มันใหญ่ๆแล้วเอาหน้าจอเดิมมาใช้อ่ะหมายถึง standard ของเขาอ่ะมันจะรู้สึกว่าแบบจอมันอาจจะเล็กๆไปหน่อยนั่นเองนะครับ อันนี้คือหลักๆเลย และคันนี้ไม่ได้มี Head Up Display ให้นะครับ อันนี้คือเป็นข้อสังเกตต่างๆ ส่วนการขับขี่ของ Mazda CX-5 อ่ะอย่างที่บอกไว้มันจะมีตัวเบนซินแล้วก็ดีเซลเนาะคือถ้าเราเปรียบเทียบแน่นอนว่าตัวดีเซลอ่ะมันจะดีกว่า แล้วก็มันก็จะแรงกว่า ถามว่ามันแรงกว่ามากไหมก็ประมาณหนึ่งครับ แต่ถ้าเราเปรียบเทียบถึงเรื่องราคาครับ ผมว่าตัวเบนซินอ่ะมันถือว่ามันโอเคและมันเพียงพอนะ มันไม่ได้แบบโอ้โห มันอืดหรือว่ามันช้าเลยนะ อันนี้คือแค่เราเปรียบเทียบเฉยๆของ 2 เครื่องนี้นะครับ คือสำหรับ CX-5 อ่ะมันเป็นรถที่ขับที่ค่อนข้างสนุกนะ ถึงแม้มันจะเป็น SUV ก็ตาม จุดเด่นของ Mazda สำหรับผมมี 2 อย่าง 1 คือขับสนุก และ 2 คือช่วงล่างค่อนข้างดีเลยครับเกาะถนน firm มั่นใจได้เลยครับ คือถ้าเราเปรียบเทียบแบบแบรนด์ญี่ปุ่นเลยครับ แล้วเราเน้นในเรื่องของช่วงล่างนะครับ หรือว่าความเกาะถนนนะ Mazda สำหรับผมนะปังสุดเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมลองดูบรรยากาศก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตอนที่ผมเร่งว่าเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ไม่ได้kick down นะ อันนี้แค่เหยียบแป้นคันเร่งเพิ่มความเร็วเฉยๆนะครับ แต่ไม่ได้เป็นการเหยียบ kick down นะฮะ ก็คือเพื่อดู feeling นะครับ คือการตอบสนองอ่ะ คือไม่ว่าจะเป็นความเร็วต่ำกลางหรือว่าสูงอ่ะ คือ มันจะค่อนข้างตอบสนองเร็วอยู่เหมือนกันนะ มันใช้เวลาแบบประมาณ 1 วินาทีอย่างมากครับ ก็มาแล้วนะครับ แต่จุดที่น่าสังเกตเลยก็คือเสียงเครื่องยนต์มันอาจจะดังนิดหนึ่งนะครับ แต่สำหรับผมมันไม่ได้ดังแบบรำคาญนะครับ มันจะดังแบบไปทางสนุกนิดนึงนะครับ ผสมผสานอาจจะรบกวนนิดนึงถ้าใครที่แบบอาจจะไม่ได้ชอบเสียงเครื่องยนต์เนาะ เดี๋ยวผมลองเหยียบคันเร่งอีกทีนะครับ 1 2 3นะครับ มันมีจังหวะนิดนึงนะครับ เพื่อทำรอบแล้วพอมันได้มันก็ ไปเลยแบบสบายๆค่อนข้างเร็วนะครับ ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับ ตอบโจทย์เลยครับเผื่อท่านใดที่ต้องการรถครอบครัวที่ค่อนข้างเร็วแล้วก็ค่อนข้างแรง ก็สรุปในเรื่องของการขับขี่โดยรวมของตัวเบนซินเนี่ยถือว่าโอเคครับ แต่ว่าอาจจะต้องรอรอบนิดนึงประมาณ 1 วินาทีโดยประมาณนะครับ ไม่มากก็น้อยประมาณนั้น ถือว่าไม่ได้รู้สึกว่าอืดเลย และในขณะเดียวกันถ้าเราต้องการเร่งแซงอะครับ คันนี้ก็ถือว่าสามารถทำได้แบบค่อนข้างสบายๆเลยนะ ไม่ได้รู้สึกว่าเหนื่อยเลยกำลังมาแบบเหลือๆเลยครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของพวงมาลัย พวงมาลัยคันนี้คือถือว่าควบคุมได้โอเคนะครับ และก้านมันจะค่อนข้างเล็ก grip มันก็จะลงตัวได้พอดีเลยนะครับ แต่ถ้าใครที่แบบอาจจะชอบพวงมาลัยที่มันหนาๆหน่อยอ่ะ อันนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกมันจะค่อนข้าง slim แบบบางๆหน่อย แต่ในขณะเดียวกันอ่ะ สมมติถ้าเราต้องการควบคุมแบบขับสนุกขับมันอ่ะ คันนี้ก็สามารถหักได้แบบค่อนข้างโอเคเลยนะ แต่ในกรณีถ้าเราอยากจะเปรียบเทียบกับตัว CRV ยังไงก็ตามสำหรับผมนะครับ CRV มันจะขับได้พริ้วกว่าการควบคุมพวงมาลัยนะหลักๆเลยนะครับ มันจะรู้สึกว่ามัน firm และมั่นใจมากกว่า อันนั้นคือจุดเด่นหลักๆเลยนะครับ คือเป็นจุดเด่นของ Honda CRV เลยหรือว่า Honda เลยนะครับ ก็คือในเรื่องของพวงมาลัย ก็เช่นเดียวกันกับ Mazda ที่จุดเด่นของเขาคือช่วงล่างหรือว่าการเกาะถนนนั่นเอง ส่วนการเก็บเสียงคันนี้อยู่ในเกณฑ์ standard นะครับ คือภาพโดยรวมอ่ะเก็บเสียงได้ดีนะ ในแง่ของแบบเสียงลมอะไรแบบเนี้ย ผมว่ามันเก็บเสียงได้ค่อนข้างดีเลย แต่การเก็บเสียงของ Mazda CX-5 อ่ะผมว่ามันจะอยู่ในเกณฑ์แบบกลางๆนะฮะ คือหลักๆเลยอ่ะถ้าเป็นเสียงลมอ่ะมันจะเก็บเสียงได้ค่อนข้างดี แต่ว่าถ้าเป็นเสียงเครื่องยนต์อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินนะครับ มันจะเข้ามาพอควร แล้วก็เสียงจากรถรอบๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงจากรถบรรทุกจากมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์โดยสารก็ตามนะครับ ก็จะมีเสียงเข้ามาค่อนข้างเยอะประมาณหนึ่งนะครับ ส่วนพื้นที่ใช้สอยต่างๆ อย่างที่ผมรีวิวไว้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคเลย มันจะค่อนข้างกว้างครับ แต่จุดเดียวที่เป็นข้อสังเกตก็คือในเรื่องของความสูงนะครับ คือผมสูงประมาณ 170 เซนติเมตร ถ้าใครสูงกว่านั้นนะครับ พื้นที่ศีรษะตรงนี้มันอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะชิดๆไปหน่อยนะครับ แต่ถ้าใครที่แบบอาจจะไม่ได้สูงเท่า 170 เซนติเมตรอย่างผมนะครับ ก็จะรู้สึกว่าคันนี้พื้นที่มันจะค่อนข้างเหลือๆเลยนะครับ ส่วนอัตราสิ้นเปลืองของคันนี้มันจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 13 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ผมขับมาค่อนข้างเยอะอยู่ประมาณ 500 โลได้นะครับ 500 กิโลเมตรได้เลยนะครับ หลักๆก็ขับอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ขับอยู่ในเมืองด้วยนะครับ ผสมกันไปนะครับ ก็ถ้าเทเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือขับแบบอยู่บนทางด่วนหรือว่าใช้ความเร็วค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ถ้าเฉลี่ยก็ประมาณ 100ถึง120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยประมาณนะครับ ถ้าขับอยู่ในเมืองอาจจะไม่ได้เยอะมากนัก แต่ถ้าเทียบแล้วตัวเลขก็ถือว่า standard ครับ standard ไปดีนะครับ 13 กิโลเมตรต่อลิตร ถ้าเราขับแบบประหยัดจริงๆอ่ะมันจะเทไปถึงแบบ 14 ได้โดยซ้ำไปนะครับ แต่แน่นอนในขณะเดียวกันถ้าเราขับแบบ kick down เยอะๆ ใช้กำลังของเครื่องยนต์เยอะ ตัวเลขก็จะ drop ลงมาประมาณแบบ 11 หรือว่า 12 กิโลเมตรต่อลิตรได้ ก็ถ้าเราสรุปว่า Mazda CX-5 อ่ะมันเป็นรถที่น่าใช้อยู่ไหม สมมติถ้าเรากำลังหารถครอบครัวขนาดใหญ่อยู่อ่ะ ก็อย่างที่ผมบอกไว้ในช่วงต้นคลิปเลยถ้าแบบเอาแบบคร่าวๆก่อนเนาะ คือถ้าเราโฟกัสในเรื่องของราคา คือผมว่ามันตอบโจทย์ คือถ้าเราแค่จุดประสงค์ของเราเลย อาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องของประสิทธิภาพในการใช้งานถึงขนาดนั้นว่าแบบโอ้โหมันต้องปังสุดๆอ่ะเราแค่แบบอยากจะได้รถครอบครัวที่หรือว่ามีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่สำหรับผู้สูงอายุ หรือว่าแค่แบบเหมาะกับการตอบโจทย์เป็นสไตล์ครอบครัว หรือว่าเราเป็นคนแบบขนของค่อนข้างเยอะอะไรแบบนี้และต้องการพื้นที่แบบเพรียวๆแบบนั้นเลยอ่ะและต้องการในเรื่องของราคาที่มันคุ้มค่าที่สุดอ่ะผมว่า Mazda CX-5 อะตอบโจทย์ แต่ขอย้ำว่าจะต้องเป็นตัวนี้นะ ตัว 2.0 SP เพราะว่าถ้าเป็นตัวดีเซลอ่ะมันล้าน6ล้าน7มันจะไม่ค่อยคุ้ม ราคามันจะสูงมาก ถ้าเราดูตัวนั้นน่ะ จริงๆ ส่วนตัวผมก็จะแนะนำไปทาง Honda CR-V มากกว่า เพราะว่าองค์ประกอบโดยรวมอ่ะมันคุ้มค่ากว่า แล้วก็มันประหยัดน้ำมันมากกว่าด้วย เพราะว่ามันเป็นไฮบริดนั่นเอง แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราแบบไม่ชอบความเป็นไฮบริดเพราะว่ามันมีแบตเตอรี่ มันมีมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานควบคู่กับเครื่องยนต์ เราไม่ชอบ เราชอบเป็นแบบสันดาปอย่างเดียวเลยอะไม่ว่าจะเป็นเครื่องเบนซินหรือว่าดีเซลก็ตามอะแน่นอนก็คือจะต้องเป็น Mazda CX-5 นะ แต่ในขณะเดียวกันอะถ้าคุณมองในเรื่องของออปชันการใช้งานต่างๆอะจริงๆอะถ้าคุณเอามาเปรียบเทียบกันเลยอะครับ ผมว่า CX-5 มันก็ใกล้เคียงกับ CR-V นะ เผลอๆดีกว่าด้วย คือแน่นอนจุดเด่นเลยถ้าเราพูดถึง Honda แล้วก็คือในเรื่องของ blind spot ที่มันไม่มี แต่ว่า CX-5 อะมันมีให้ แล้วก็ออปชันอื่นถ้าเปรียบเทียบกันมันก็ไล่เรียงกันใกล้ๆกัน จุดเด่นหรือว่าจุดหลักๆ เลยอะสมมติถ้าเราจะเทไปทาง Honda CR-V คือในเรื่องของความเป็นไฮบริดในเรื่องของประสิทธิภาพในการขับขี่ handling พวงมาลัยอะไรแบบเนี้ยบางทีมันจะรู้สึกว่ามันเนียนกว่านะครับในการขับขี่นั่นเองไม่ได้แปลว่า CX-5 ไม่ดีนะอย่างที่บอกไว้นะครับแต่ว่า CX-5 อ่ะมันจะเนียนแต่ว่ามันไปทางสปอร์ตซะมากกว่านะครับหรือว่าอีกจุดหนึ่งก็คือในเรื่องของความใหม่นะครับหรือว่าความ modern ความทันสมัยนะครับเพราะว่า CX-5 ตัวเนี้ยโอเคถึงมันจะมี minor change เมื่อปีที่แล้วนะครับแต่ว่ามันก็เป็น minor change เฉยๆ ไม่ได้ model change แต่ถ้าเทียบกับ CR-V แล้วมันเป็น model change นะครับมันก็จะรู้สึกว่ามันใหม่มากกว่า มันดูทันสมัยมากกว่านั่นเองนะครับอันนั้นคือจุดหลักๆนะครับก็ถ้าถามมุมมองส่วนตัวของผมแน่นอนว่าถ้าคุณต้องการดีที่สุดเลยอ่ะคุณจะต้องไป Honda CR-V นะครับอันนั้นคือในเรื่องของประสิทธิภาพภาพโดยรวมอันนั้นมันจะดีกว่า แต่ถ้าคุณมองในเรื่องของราคาในเรื่องของความคุ้มค่านะครับในเรื่องของพื้นที่ต่างๆ ถ้าเราโฟกัสแค่จุดนั้นอ่ะผมว่า CX-5 เป็นรถที่โอเคเลย คือผมว่ามันแบบการตอบรับหรือว่ากระแสจริงๆอ่ะมันจะดีกว่านี้ด้วยซ้ำไปถ้ามันเป็นแบบนี้แต่ว่ามันเป็นรถใหม่นะครับ ตอนนี้ที่มันอาจจะไม่ได้ดูปังมากนัก เพราะว่ามันเป็นรถที่แบบเปิดตัวมาสักพักใหญ่แล้วอ่ะมันแค่ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีความใหม่ แต่ถ้าเราแค่เน้นในเรื่องของการใช้งานผมว่าคันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบภาพโดยรวมนะครับเผื่อท่านใดที่กำลังหารถครอบครัวขนาดใหญ่อยู่ และกำลังตัดสินใจหรือว่ากำลังลังเลอยู่นะครับ ก็สรุปง่ายๆ Mazda CX-5 สำหรับผม ถ้ากำลังตัดสินใจที่จะซื้อ ผมว่าเป็นรถที่ดีนะ แต่ต้องดูตัว 2.0 SP ผมว่ามันจะได้ความคุ้มค่ามากกว่านะครับ แต่ในขณะเดียวกันมันก็จะมีตัวเลือกอย่างเช่น Honda CR-V แต่อันนี้คือจะเป็นจากฝั่งประเทศญี่ปุ่นนะครับ ถ้าเรามองแบบภาพรวมในตลาดบ้านเราเลย คือมันจะค่อนข้างกว้างครับ เพราะมันจะมีแบบplug-in hybrid มันจะมีรถยนต์ไฟฟ้า 100%เข้ามาอยู่ด้วยนะครับ อย่างเช่นนะครับ Deepal S07 Haval H6 ที่เป็นทั้ง Hybrid แล้วก็ Plug-in Hybrid MG HS Tank 300 แล้วก็ Toyota Innova แต่ว่าที่ผมไม่ได้เปรียบเทียบ Innova ถึงขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถ 3 แถวนะครับ มันอาจจะตอบโจทย์คนละกลุ่มนั่นเองนะครับ เพราะถ้าเราพูดถึง Innova มันก็สามารถพูดถึง Mazda CX-8 ได้เหมือนกัน แต่ถ้าคุณผู้ชมท่านใดอยากให้ผมรีวิว อยากให้ผมเปรียบเทียบหรือพูดถึงเกี่ยวกับกลุ่มนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับ หรือว่าแม้กระทั่งจะเป็นรถคันไหนก็ตามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เช่นเดียวกันครับ วันนี้ผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ